วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านแคนน้อย ตำบลแคนน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟ ชัยชนะเบิกฟ้า เวสสุวรรณ เทพศิลา สาอัมพร สายพิน เจนจิลา เก่งเจริญ ท็อปบ่ธรรมดา วังสันติสุข ปัญจรัตน์ 88 ไล่วินสิงห์หนองบวบ จอเจริญสุข กอดก้อนเมฆ นครเสาเล้า สีลม ปอประกาศิต นครเขื่องใน เทพจักรพรรดิ หนุ่มเมืองศรี โอ๊ตคนโสด เวสสุวรรณ บุญผลา สารพัดช่างบวกช่างออด หมาบักจ้อน ละอองดาว โชคปรีชา เพชรสีทอง ตุลาการโดยแกแดเมืองมหา สิมงคลราศี บ่าวดอกคูณ